ไข่ไม่มี ไข่หมดแล้วที่ป้าเดือนเล่าให้ฟังไข่หมดป้าเดือนว่าจะไปซื้อ น้องหน้าว่าซื้อตอนเย็น ให้ป้าเดือนไปซื้อไหมล่ะจะได้มาทอดให้กิน มาม่าเขาเอาตังค์ไว้ให้อยู่ ไข่หมดเลยไม่ได้นั่น เดี๋ยวไปซื้อมาให้ แล้วเหรอพี่น้องขัว สวัสดีค่ะสามสิบห้าล้านดวงใจยี่สิบเก้าล้านดวงใจโอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนหลาย ไว้นี่มันเย็นแล้วค่อยมาลอกเอาเปลือกออกแล้วก็จั่งค่อยสิเอาอั่น ให้เขาเจ้ากิน จั่งค่อยสิเอาไปใส่โถให้เขาเจ้าวางไว้หั่นซะก่อน ไปซื้อไข่ให้น้องก่อนน้องสิกินไข่ เดี๋ยวจะค่อยมาเฮ็ดใหม่ ซื้อไข่ซื้อหยังให้น้อง น้องหิวข้าวแล้ว ซื้อไข่เจียวให้น้องก่อน เดี๋ยวป้าเดือนไปซื้อไข่ให้แป๊บนึง ซื้อมาจากสิบลูกก่อนเนาะ ตอนเช้าไอ้ตอนเย็นค่อยซื้อมา พอก็ให้ป้าเดือนไปอยู่ เดี๋ยวป้าเดือนเอาเงินจากนี้ไปนะ ก็ค่าไข่มันแค่ ร้อยร้อยเท่าไหร่เนาะร้อยห้าบาทอันนี้ป้าเดือนไปซื้อมาแค่ สิบลูกเท่าไหร่เนาะเขาขายห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวไปซื้อให้แป๊บนึง ซื้อไข่มาให้กิน โอ้ยตะคริวกินขาอีกละ ตะคริวกินขา ซื้อไข่มาให้น้องกัน บัดดีเด้อพี่น้องไปเดินกันสิจอดไปจังซี่ขอบคุณหลายๆเด้อเกาะกระดาน บัดดีค่ะยายชมขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆลุงคำหลา ผีทะเลขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปซื้อไข่กันน้องอยากกินไข่วะนะ ซื้อไข่ให้น้องจะข้าวกันพี่น้อง อันนี้ก็สิจอดไว้จังซี่แล้วไปซื้อไข่จะข้าวกันเด้อ เหี่ยย่อยปอกๆอยู่ ไปซื้อไข่ให้เขาก่อน น้องหิวข้าว เขาบ่กินนั่นซุมอันนั้นแหมอาหารนั่น มื้อวานนี่เขาบ่กิน เขากินใหม่ก็เลยสิไปซื้อให้เขากินจักคราวก่อน ซื้อไข่ก่อน เอาร่มไปนำ เอาร่มไปด้วย สวัสดีค่ะยี่สิบล้านน้องใจขอบคุณหลายๆเด้อป้าเดือนสิไปอั่น ซื้อไข่ให้น้องจักคราวก่อน ไข่ซื้อไข่ให้น้องจักคราวก่อนพี่น้อง พาพี่น้องย่างทัวร์ก่อน พาพี่น้องย่างทัวร์ก่อน พาพี่น้องเดินทัวร์ก่อน อ้าวตะคริวคือกินขาข้างนี้เนาะ ตายตะคริวคือกินขาเนาะ กินประจำเลยตะคริวกินขาประจำเลยคันย่างไวๆเนี่ย ตะคริวกินขาพี่น้องเอ้ย โอ้ยตะคริวกินขา โอ้ยตะคริวกินขา